สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พี่นะครับจะมาพูดถึง agent ตัวใหม่นะครับของ Valorant นะครับ เป็น agent Duelist นะครับ ชื่อว่า Yoru นะครับ เป็น agent ตัวแรกของ episode สอง Act หนึ่งนะครับ เป็น Duelist นะฮะ เดี๋ยวจะมาดูว่ามี skill อะไรบ้าง โอเค นี่ครับตัวนี้ หน้าตาค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับ ก็ใครหลายคนถ้าดูจาก Battle Pass ของเอ่อ Act ที่แล้วนะครับ จะเห็นนะครับว่ามี spoil เป็นโลโก้ของหลัง agent ตัวนี้มานะครับ เราจะพูดถึง skill แรกนะครับ skill แรก เป็นชื่อ skill ว่า Fake Out นะครับ Fake Out อ่า มันเป็นการ มันเป็น skill ที่ Fake Footstep นะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสับสนนะครับว่า ว่าเป็น เอ่อ ว่าเป็น skill ของ Yoru หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างข้อหนึ่งนะครับที่พี่ไปลองมาคือ ถ้าเป็นทีมเดียวกันเนี่ยน่า อันนี้ อันนี้ยังไม่ลองว่าเป็นทีมเดียวกันเนี่ยจะได้ยินเสียงไง แต่ว่าถ้าเป็นตัว agent เองเนี่ยใช้แล้วมันจะมีเสียงเหมือน เราจะคิดว่าที่รอยเท้าเนี่ย มันมีเสียงแบบเหมือนเหยียบน้ำนะครับ อาจจะคิดเราตอนแรกพี่เลยคิดว่าแบบเอ้ยอย่างนี้ฝั่งตรงข้ามก็ก็แยกออกดีว่าเออ ว่าเป็นว่าเป็นเสียงเท้าของ skill สรุปจริงๆไม่ใช่นะครับ ลองไปลองไป test ในเกมมาสรุปเอ่อฝั่งตรงข้ามได้ยินก็คือเสียงเสียงรอยเท้าปกตินะครับ ต่อไป skill ที่สองนะครับชื่อว่า Blindsight นะครับ อันนี้ก็ skill flash นะครับ ใครหลายคนอาจจะเห็นว่ามี spoil หลุดมามาบ้างแล้วนะครับของเอ่อใน YouTube นะครับ ก็ skill flash ของ Yoru เนี่ยถ้าไม่ชิ่งเนี่ยจะไม่ทำงานแฟลชนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดูนะครับ ต่อไป skill Gaze Cat อันนี้เป็น skill passive นะครับ บอกเลยว่า ทีเด็ดครับ skill นี้เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูนะครับอ่า skill ประมาณว่าเราจะมา mark จุดของเราไว้นะครับ แล้วเราไปทำอะไรเนี่ยปุ๊บเรากดกลับมาแล้วก็มันจะ warp กลับมาที่เดิม หรือว่าเราจะส่ง skill นี้ปล่อยเป็นเส้นตรงไป มันก็จะไอ้ skill เนี้ยมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ พอเรากดใช้ skill ปุ๊บเราก็จะ warp ไปอยู่ตรงที่ skill เราวิ่งไปถึงนะครับ ต่อไป skill สุดท้ายนะครับ ultimate นะครับ Dimensional Drift นะไม่ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะครับ skill นี้เป็น ultimate นะครับ พอพอเราใช้ skill เนี้ยปุ๊บเราจะหยิบหน้ากากมาใส่ พอหยิบหน้ากากมาใส่ปุ๊บตัวเราจะล่องหน แต่ว่าระหว่างที่ล่องหนเนี่ย ถ้าเราอยู่ใกล้ศัตรูเนี่ย แต่ว่าศัตรูจะมองเห็นเรานะครับ แต่ว่ามันจะมีมันจะมีวงบอกอยู่นะครับว่าห้ามเข้าใกล้วงนี้ ถ้าเข้าใกล้วงนี้ฝั่งศัตรูจะเห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปลองใช้ในเกมให้ดูนะครับ
I'll fight anyone.
เนี่ย
I fight everybody.
เหมือนเหมือนแบบ ทะลุมิติออกมาตัวนี้โอเคเรามาจะเราจะมาลองที่ด่านบายนะครับผม
It's easiest if I sneak in and kill everyone. Don't make this complicated.
โอเค อันนี้ skill แรกนะครับ พอเรากดใช้เนี่ย มันจะยังไม่มันจะยังไม่ใช้งานเลยนะครับ เราต้องกด
Decoy.
คลิกซ้ายก่อน มันก็จะเป็นรอยเท้าเดินมา ค่อนข้างค่อนข้างไกลนะครับ เดี๋ยวจะหาพื้นที่ที่มันยาวๆนะครับ ดูว่าระยะไกลขนาดไหนนะแต่ค่อนข้างค่อนข้างไกลมากจากที่ลองมานะครับ ดูว่าถึงถึงสุดนั่นหรือเปล่านะครับ
Decoy.
มันจะมีเสียงเหมือนเหยียบน้ำนะครับ จะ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 แต่จริงๆคนอื่นได้ยินเนี่ยได้ยินเหมือนเสียงปกติเลยนะครับดูนะครับ ยังไปได้อีกนะครับ มาค่อนข้างไกลนะ แล้วก็ skill นี้สามารถคลิกขวาได้นะครับ ให้เราจะ activate skill นี้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ กดคลิกขวาปุ๊บมันก็จะลงมาเป็นอย่างนี้ครับ
Decoy.
เหมือนอารมณ์แบบ Nano Swarm ของ Killjoy นะครับ หรือว่าจะเป็น Cyber Cage ของ Cypher นะครับ จะกด activate ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่มี cooldown เอ้ยไม่ไม่มีแบบว่า ไม่มีเวลาหมดนะครับ พอกดใช้ปุ๊บ มันก็จะทำงานแล้วเป็นเสียงเป๊ะ ดูครับ แต่ว่าข้อดีข้อดีของของ skill นี้พี่ว่า มันค่อนข้างไกลครับ skill มันค่อนข้างไกล อันนี้น่าจะน่าจะยาวพอประมาณนะครับ จะลอง
Decoy.
อ๋อ ก็ประมาณนี้
Here.
หกสิบเมตรครับ ประมาณประมาณเป็นหกสิบเมตร เฮ้ย
เสียงเป็นไงพี่
เฮ้ยเสียง เสียง เดี๋ยวนะ
เสียงมันเหมือนนะ
เดี๋ยวเราลองลองวางนะพี่ปล่อยนะ
Decoy.
อุ้ยเสียงยังเนียน
แล้วเดี๋ยวพี่ แล้วเดี๋ยวพี่เดินนะ
เฮ้ยเสียงแบบตัวเหมือนเสียงแบบเสียงแบบใช้ได้อะพี่แบบ
เหมือนปะ ได้อยู่ใช่ปะ
เสียงแบบเฟกได้อะ
ทำไมมันดูดังแบบแปลกๆวะ
โอ้โห
ไหนไหนบูมบูมบูมลองมาวิ่งแบบไม่มี
เสียงยังโหด
skill ดิ วิ่งจากข้างบนลงมา เฮ้ย ก็ได้อยู่นี่หว่า
ใช่เสียงแบบเหมือนเลยพี่แบบเหมือนแบบเหมือนตัวจริงวิ่งอ่ะ
เอ้ย
แล้วถ้าผมปล่อยสองคนอ่ะ
Decoy.
โอ้โห แล้วก็อันนี้ด้วยนะอันนี้อย่างโหดเลยนะคลิกขวาทิ้งไว้ใช่ปะแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น
Decoy.
เราก็กด F
เฮ้ย
<laughs>
ไม่มีวางไว้ด้วยเหรอ
เออคลิกขวาคลิกขวาวางคลิกขวาวาง
อ้าวเหี้ยวางไว้
เนี่ยเห็นปะวางปุ๊บ เห็นปะ
เบเกอร์
เดินแข่งดูปะล่ะ
Decoy.
ดูนะ เท่ากันวะ เท่ากันแต่ทำไมแบบ
เท่ากันเท่ากัน
ตอนแรกนึกว่าเสียงมันไม่เหมือนเหมือนจะมีเสียงแปลกๆเออแต่พอฟังจริงๆก็ก็ได้อยู่
มันแยะแยะแยะ ใช่เหมือนกันเลยแบบมันมันไม่น่าเกมมันน่าจะทำมาดีสัก
โอเคต่อไปไปถึง skill flash skill flash เนี่ย ถ้าถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ยไม่ชิ่งเนี่ยจะไม่ทำงาน ถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ยพอหมดระยะปุ๊บมันมันก็จะไม่มันก็จะไม่แฟดแต่ถ้ามันชิ่งกำแพง ปึ๊บ คือถ้าเมื่อไหร่ที่ชิ่งเนี่ยคือ skill เริ่มทำงานทันที ปึ๊บพอชิ่งปุ๊บ อารมณ์เหมือนแบบพอชิ่งปุ๊บกลายเป็น curve ball ทันทีนะครับ ลองสังเกตดู ลองให้แบบอันนี้จะลองให้ชิ่งไกลๆนะครับลองให้ชิ่งไกลๆปุ๊บเห็นไหมพอมันชิ่งปุ๊บถึง skill ถึงจะเริ่มทำงานนะครับ ถ้าเริ่มชิ่งใกล้ๆ ก็แฟดทันทีครับ skill จะทำงานทันที ดูแฟดดูแฟด
อ้าว
ตัว Q แฟด
อ๋อแฟดนี่มันจำเป็นต้องชิ่งหนึ่งที
เออมันต้องชิ่งหนึ่งทีถ้าไม่ชิ่งมันก็จะแบบ ลอยๆหน่อย
อย่างโหด
แต่แฟดมันดูแบบใช้ยากไงไม่รู้อะ หลบยากไหม มันหลบดูหลบง่ายปะ
หลบหลบง่ายกว่าคิวผมว่า
เออมันมันทำให้ป๊อปยากอะ เดี๋ยวดูลองแบบว่าลองพยายามป๊อปแฟดออกมาออกมายิง
อุ้ยเสียงเจ็บอย่างเฟี้ยวเฮ้ย เฮ้ยพี่ได้อยู่นะแต่เสียงแม่งดังว่ะ
ได้อยู่ปะ
โอ้โหมันต้องชิ่งอ่ะถึงจะแตก
เออ ถ้าลองแฟดแฟดมาไกลๆขาวมาดูดิอันนี้ไม่ชิ่งนะเดี๋ยวลองการระยะ
อ๋อแฟด
ก็ชิ่งอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวลองไกลๆไกลๆก็ยังชิ่งอยู่
เอ้ยผมไม่เห็นลูกแฟดพี่วะ
ใช่เหรอ
ไหนพี่ปาดิ ไหนอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยมันเห็นอีกทีตอนชิ่งพี่เอาพี่ดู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 
เอาใช่เหรอ อ่ะ อุ้ย ไม่เห็นเลย
อยู่บนหัวพี่แล้วอยู่บนหัวพี่อ่ะเดี๋ยวผมปาไปบนหัวพี่นะ
โอ้โห
เป็นไง มันเห็นอีกทีคือตอนชิ่งพี่ ผมก็งงพี่ไม่ไป เฮ้ยมันก็แจ๋วอยู่นะถ้าใช้ระยะไกลอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้แจ๋วแต่ต้องต้องชำนาญหน่อย
ต้องมีจุดเซตว่ะ
โอเค
โอ้ยด่านแอเซ
ใช่ต้องต้องมีจุดเซตอย่างนี้อย่างนี้เซตเซตข้าม
ด่านแอเซนโคตรคม
bomb ได้เลยเนี่ย เอส ไอ เซตน่ะ
อะไรนี่เอ้ยแต่มันก็ไม่ได้ไกลมากด้วยว่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเซตข้าม bomb ได้
โอ้แต่แฟด แต่แฟดเนี่ยโกงอยู่
เนี่ยเลยอันนี้จากจากตรงกลางอ่ะ
โกงมาก
ถึงป่ะดูดิ ถึงป่ะขาวป่ะ
ไหนพี่ผมไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้อันนี้
อันนี้ไม่ชิ่งใช่ไหมไม่ไม่ขาว
อันนี้เหมือนเหมือนจะไม่ชิ่ง
ไม่ทำงานพี่ ผมว่าไม่ชิ่งมันมัน
อ๋อไม่ชิ่งไม่ทำงานว่ะ
มันไม่ทำงาน
แต่ว่าระยะมันก็ไกลอยู่นะแสดงว่ามันเป็นมันเป็นแฟลชแบบเอาไว้เซตอะ นะ มันมันต้องเอาไว้เซตอะ
แฟดพอพอฟินิกซ์เลยปะ เฮ้ยมันมันแป๊บเดียวเองอะแฟดอะ
มันไกลไง ใช่ป่ะ
เหรอเกี่ยวอ่ะเดี๋ยว
ใกล้ๆก็ใกล้ๆก็บอดอยู่นะ
เดี๋ยวผมลองผมลอง
เนี่ย
อุ้ย
บอดเลยนะใกล้ๆอ่ะ พอๆกับบีทอ่ะ
อ๋อแม่ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่ายิ่งไกลมันยิ่งแบบไอ้นี่
ต่อไปอันนี้ครับที่เด็ดครับ passive skill passive skill อ่ามันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบว่าเลสที่เราฆ่าสองตัวเนี่ยเราใช้ skill ได้ฟีนิกซ์พอเราฆ่าสองเราฆ่าฝั่งตรงข้ามสองคนเราจะใช้ hot hand ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับดูนะครับ ปุ๊บ มันก็จะเป็นลูกกลมๆเนี่ยลอยไป แล้วสังเกตสังเกตหลอด หลอดของ skill นะครับค่อนข้างนานนะครับดูครับไปได้ไกลมาก ดูครับ ปุ๊บ อยู่ที่ว่าโหอยู่หอได้ อันนี้เมื่อกี้ปล่อยมั่วนะเดี๋ยวดูนะเมื่อกี้พี่ปล่อยประมาณตรงนี้นะครับ skill มันเดินไปถึงยูฮอเลยนะครับ ดูครับ คือฝั่งสมมุติว่าถ้าฝั่งรับเนี่ยเล่นเล่น เล่นอยู่ตรงหอ A นี่คือจบเลยนะครับ จะไม่ได้ยินเลยว่า skill เนี่ย มาถึงตรงยูฮอแล้ว เพราะว่า skill skill เนี้ยนะครับ อ่าถ้าไม่อยู่ในระยะเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะมองไม่เห็นนะครับตอนแรกตอนแรกพี่คิดว่ามันคงมันคงน่าน่าจะไม่ได้โกงอะไรมาก แต่มันโกงที่ว่าถ้าอยู่นอกระยะเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะไม่เห็นแล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงต้องเข้ามาอยู่ในระยะใกล้ถึงจะเห็นและได้ยินเสียงนะครับอีกที่เด็ดหนึ่งของ skill นี้คือถ้าเรากดคลิกขวาเนี่ยปุ๊บมันจะเป็นลูกอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ทิ้ง skill นี้ไว้ เราก็ ไปไหนก็ได้นะครับไปไหนก็ได้ ถ้าเราอยากจะกลับมาปุ๊บเรากด E ปุ๊บ ตัวมันก็ warp กลับมา เดี๋ยวจะปล่อยเข้า warp ไปอย่างนี้เลย นี่ก็เข้า hookah ไปแล้วนะครับเราก็ดูในแผนที่ได้นะครับว่ามันวิ่งไปถึงไหนปุ๊บเรากด E ปุ๊บโผล่นี้เลยใช่ไหม ถือว่าค่อนข้างแสบเลยนะผมวันนี้ อันนี้อันนี้ก็โกง ดูนะ อันนี้ปล่อยไป แล้วหลอดอย่างนานอ่ะ หลอดแบบนานมาก สมมติ
เฮ้ยอันนี้อันนี้คือหายไปแล้วเหรอพี่
พอ กด E ปุ๊บเกียร์โผล่นี่เลย อ่ะ
โอ้ย
เนี่ยลองเนี่ย
มันไม่เห็นไอ้นี่ด้วยมันไม่เห็นไอ้นี่ด้วยพี่แบบ
ไม่เห็นลูกเหรอ ไหนลองปล่อยดิ
มันเห็นแป๊บนึงอะแล้วมันก็หายไปอะ
เฮ้ย
แต่แต่แต่ลูกยังวิ่งอยู่นะพี่
ได้ยินเสียง
ปุ๊บ
พี่พี่ไม่เห็นลูกกลมๆของบูมนะ
อ๋อได้ยินเสียง แต่ได้ยินเสียง
เออ เฮ้ย
ตบบ้า
เชี่ย
ไอ้เหมือนห้าสี่เลย
ดูนะ
ไอ้ผมไม่เห็น
ไม่เห็นเลยใช่ป่ะ เราฟังได้ยินเสียงป่ะ
เฮ้ยแต่มันต้องพอใกล้ๆมันเห็น
เอาใกล้ๆเห็นเหรอ ไหนไหนไหนลองลองดิ
แต่พี่พี่ลองพี่ลอง
อ๋อ ต้องใกล้ๆว่ะ ไกลๆไม่เห็นว่ะ
ใกล้ๆมันจะเห็นลูก
เออว่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองยิงดูว่ายิงได้ป่ะ
โอ้โห
อ๋อยิงได้ใช่ป่ะ
มา
แล้วก็กดคลิกขวาวางไว้ได้
เนี่ยพี่พี่ผมอยากได้ยินเสียงผมไม่เคยได้ยินเสียงเลย เฮ้ย ทำไมนี่ผมเห็นตลอดเวลาเลย
เฮ้ย ลองไกลๆดิ
อ๋อเนี่ยอ๋อโอ้มันใกล้มากเลยไอ้มันไกลอยู่นะเนี่ย นี่ยังเห็นอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ ไหนไหนลองลองวางใหม่ดิ
อันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้ว
ไม่เห็น
มันแบบระยะแบบค่อนข้าง
เห็นละ
ค่อนข้างไกลอ่ะ
หนึ่ง สอง
ที่จะเห็นนะ
สามนัด น่าจะเลือดร้อย แต่มันโกง มันโกงตรงที่มันนานอ่ะ ไอ้หลอด หลอดวิ่งมันอ่ะ เวลาเราปล่อยอ่ะ มันไปได้มันไปได้สุดแมปเลยอ่ะ
สุดปะเนี่ย
เอ้ย อันนี้เห็น หายไปละ
มันมันนั่นน่ะระยะเห็นมันเยอะพี่
เนี่ยถึงเห็นถึงตรงนี้เมื่อกี้
โอ้โหมันไปไหนก็ได้อะ
ใช่ เห็น สิบสี่ เมตรเมื่อกี้ สิบสี่ เมตรแล้วก็หายไปเลย เฮ้ย
โคตรโกงอ่ะอันเนี้ยคือระยะมันยิ่งกว่าโอเมนอีกทุกตัวเลยนะพี่อันนี้ทุกตัวเลย
ได้ยินเสียงปะเวลาวาร์ปมา
ได้ยินพี่
ไหนลองลองวาร์ปมาตรงนี้เดี๋ยว
ก็แบบวางตัวอีเนี่ย
เออ
เออไปไกล
โหได้ยินโคตรไกลอ่ะตรงนี้ยังได้ยินเลย
อย่างพี่ออกไปถึงเสียงไอ้นั่นน่ะเหรอ
อ่ะ เออ อ๋อได้ยินว่ะ อย่างนี้ก็ก็ยากอยู่ใช้ยากอยู่ ได้ยินได้ยินไม่
แม่งไม่มีบอกด้วยว่าในหลอดมันขึ้นยังไง โอ้โหดังเลย
มันมี มันมีเสียงแบบยิ่งกว่าดังยิ่งกว่าโอเมนอ่ะ
ไป โอ้โหโคตรเฟี้ยว
โอ้โห โผล่ทีไปอยู่นู่น เนี่ยเล่นเกมมาอยู่นะ
<laughs>
เนี่ยโผล่นี่แล้วอะ เฮ้ย
โอ้มันโกงว่ะ
เฮ้ย
มันน่าจะสนุกอะตัวเนี้ยทำให้เกมสนุกขึ้นแต่
เออ น่าจะเล่นสนุก เฮ้ยได้อยู่นะ เลย วาร์ปมาขาวแล้วก็ยิง แบบ ใช้ขึ้นมาป่ะจริง
เหมือนว่า ulti ulti ยังไงก็ทีเด็ด
โผล่ถึงหน้าแล้วอ่ะโอเคต่อไปเลยมาพูดถึง skill สุดท้ายนะครับผม ultimate นะครับ กด X มาปุ๊บ skill จะยังไม่ทำงานนะครับเราสามารถเปลี่ยนใจได้นะครับ ปุ๊บ โอเคกดใช้ปุ๊บเราก็จะหยิบหน้ากากมาใส่นะครับข้อเสียของ skill นี้คือ vision เนี่ยจะเหมือน skill เอ่อของ Skye นะครับ เราจะไม่เห็น เราจะไม่เห็นศัตรูในระยะไกลนะครับเราจะเห็น ต้องระยะใกล้ๆเท่านั้นนะครับแล้วก็เห็นเห็นขีดรอบๆนี่ไหมครับที่เป็นเส้นป่าเนี่ย คือ เวลาเราใช้แล้วเราเดินเนี่ยห้ามให้ศัตรู มามาเหยียบเส้นหรือมาอยู่ใกล้ๆรัศมีของเรานะครับไม่งั้นเขาจะเห็นตัวเรา แล้วเขาก็น่าจะยิงเราได้อันนี้เอ้ยยิงยิงไม่ได้นะครับเห็นเฉยๆแต่ว่ายิงไม่ได้นะครับมีมีการทดลองแล้ว ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวดูดูดู ulti นะว่าเห็นเห็นเห็นอะไรหรือเปล่า ตอนนี้กด ulti แล้ว
ไม่เห็นอะไรเลยพี่หายไปเลย
พี่หายไปเลยใช่ไหมได้ได้ยินเสียงปะ
เฮ้ย อันนี้ อ๋อมันเหมือนซอมบ้าเวลาอยู่ใกล้ๆโอ้โหแต่ไม่มีเสียงเลยพี่
ใช่เหรอ
คือห้ามเข้าใกล้อย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองผมลองให้พี่ดู
อ่ะลองเดี๋ยวลองเลย เฮ้ย
อ๋อนี่มันมีระยะเอ้ยอันนี้อันนี้พี่เห็นผมปะ
ไม่เห็น
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อนี่นี่พี่เอ๋ยพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยลองกด ulti พี่เอ๋ยลองกด ulti
อ่ะ
พี่เห็นพี่พี่พี่กดไปเลยพี่กดไปเลยพี่เห็นมันจะมีหลอดแบบ มันจะมีวงวงข้างหน้าเท้าอ่ะถ้าเราตรงนั้นอะไปอยู่ใกล้ศัตรูอ่ะมันจะเห็นเรา
อ๋ออันนี้เห็นยัง
เห็นพี่เห็น มันจะมีวงเล็กๆอยู่หน้าเท้าอ่ะ
อันไหนลองใหม่
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋อเออว่ะเห็นละ
เยี่ยอย่างเท่ตอนพิมพ์วอลก็เท่พี่ไม่ต้องห่วง
เฮีย
ผมมันตีโกง
ไอ้เฮียเจ๋งว่ะ มันมันเนียนตรงที่มันไม่มีเสียงเลยแหละประเด็น
ไป
หายไปเลย เฮ้ย
ว่ามันโกงอ่ะ มันแบบพิวมากอ่ะตัวมันแบบเป็นอะไรที่พิวโคตร
มันแต่มันตัวไม่ต้องคิดเยอะหน่อยวะ
ๆอยู่ใช้ skill ได้ปะไม่ได้เลย
เชี่ย
แต่น่าจะก๊อป skill ได้ตอนที่วินวอล์กเดี๋ยวลองดู
ไม่เอามันเอาไปประยุกต์เล่นได้เยอะเหมือนกันนะ
อ้าวใช้ skill ไม่ได้
ก็คือทิ้งคือทำอะไรไม่ได้เลยตอนใส่หน้ากาก
ใช่ครับ วิ่งเร็วด้วยอ่ะวิ่งเร็วเพิ่มมันได้ว่าผมไม่ได้ไปไหน
เออ เหมือนจะเร็วขึ้น
เอ้ามันมีเสียงตอนออกเอามันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
มีมีมันต้องมีเสียงตอนออกดิ
โอ้ถ้าไม่มีนะใช่เลยผมว่าใช่เลย
อ่าลองลองลองกดแล้วยืนจนออก มีมี
ถ้าผมไปอยู่หลังกำแพงอะ ไกลไหม
ไม่ได้ยินอะไรเลย ได้ยินได้ยินอยู่
ตอนออกใช่ไหมโอเค
ใช่ว่าแถวเนี้ยได้ยินอยู่
โอ้โหเนี่ยพี่รู้เลย
ก็ยากอยู่อะจังหวะชุลมุนอะ
เอ้ยแต่ตอนตอนใช้อันติมันไอ้นี่ มันเป็นแบบ ulti map minimap เป็นแบบโอเมนด้วย
เออทำไมมันต้องเป็นแบบ minimap วะ
นั่นน่ะสิปิดทำไมวะ
เดี๋ยวโกงเกินเหรอ เพราะว่าเพราะว่า vision มันจะเหมือนอารมณ์แบบ ไอ้ skill skill ของ Skye อะ
โดนปิด ตาเหรอโดนบอดเหรอ
ไม่ไม่มันจะมันจะไม่ได้บอกขนาดนั้นอะมันจะเห็นแบบ
อ๋อมองมา
เห็นเหมือนเห็นเหมือนหมาของ Skye อะ
อืมอืม โดนยิงได้ปะเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย ไม่โดนไม่โดน
โอ้ย
ไม่โดน
โอ้โหมันก็ดีเกิน ถึงจะเจอตัวแต่ก็ไม่โดนยิงอ่ะ
แต่ว่า vision vision เวลามองมันสั้น ประมาณประมาณหมาของ Skye อะ
โหอันติมันแบบหาข่าวได้เลยเดินเข้าไปเลยอะไม่
อืม ถือว่า พี่ว่าตัวนี้น่าจะทำให้ คนเล่น Valorant สนุกขึ้นเยอะนะครับ ทำได้หลาย combo อันนี้อันนี้คิดเล่นๆนะ ทิ้ง skill ไว้ เฮ้ย รอตีเล่นอยู่ปุ๊บ กด ulti ปุ๊บทำอะไรเสร็จปุ๊บกดกลับมาก็ยังโผล่นี้เห็นไหมครับหลอดหลอด skill มันอยู่ค่อนข้างนาน หรือว่า จะมาประยุกต์ใช้ อย่างนี้ก็ยังได้ เฮ้ย เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือขาวเลยถ้าใครอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นอันนี้คิดเล่นๆนะเพราะว่าตัวเกมยังไม่มีใครไปเล่นจริง ถ้าคนแอบตรงนี้ก็คือขาวปุ๊บแล้วก็โผล่มา โผล่มาปุ๊บแล้วก็น่าจะได้ยิงฟรีแล้วเขาไม่ถ้าเขายังไม่หายขาวนะผม อันนี้ยกอย่างคร่าวๆเดี๋ยวก็เอเจนต์มาก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กด LIKE นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปหน้าด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำ คลิป พวกเทคนิคของเอเจนต์ตัวใหม่มาดูนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปด้วยนะครับข้างล่างนะครับโอเคขอบคุณมากครับ